ครับก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ช่อง The Great Ship เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้มากับใครครับ
เข้าวันมากับโดโด้นะครับ ในเกม Lusitania Experience The Sinking นะฮะ
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
ก็วันนี้มาดูการอับปางของเรือ Lusitania กันซึ่งเราเคยทำประวัติไปแล้วนะครับ
อ่าใช่ อี พี แปดนี่เองนะครับไปไปเริ่มกันนี่นะครับเดี๋ยวคลิปพิเศษเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้นะค่อยๆเด็ดค่อยๆทำตามคิวให้นะครับมันคิวเยอะเหลือเกิน
มีคนของมาเรื่อยๆเลยเนาะดีแล้วช่วงเราเป็นคน request
ก็ดี
request กันมาเยอะๆเลยก็ได้นะ
อันนี้คือเรือ Lusitania ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
มันจมเพราะอะไรอ่ะ
อืม จมเพราะตอร์ปิโดจากเรืออูยี่สิบ
โอ้โอเคจมภายในภายในเวลากี่นาทีนะคุณพอจำได้ปะ
อืม ผมจำไม่ได้ถ้าคุณอยากรู้ก็นั่นแหละ คลิป
เออผมจำได้ประมาณสิบแปดนาทีนะ
อี พีแปด อ๋อ แต่ความจริงเรือไม่ได้แล่นเร็วขนาดนี้นะ
เฮ้ยเรือมันเร็วเรือมันเร็วมันเร็วอืมตอนนี้เรือก็แล่นอยู่ในทะเลเคลติกในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนะครับจริงๆมันก็ใกล้ถึงอังกฤษแล้วนะแต่ว่าโอ้โหซวยจะเรียกว่าซวยได้ไหมเนี่ย
คุณยิงตอร์ปิโดแม่นเกิน
นี่ครับจรวดครับพุ่มจรวดชัดๆเมื่อกี้
มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นตามจริงอะ
เขาต้องเคยดูหนังนะในหนังมันจะไม่เร็วขนาดนี้นะหนัง Lusitania มันก็มีให้ดูนะครับลองไปหาดูได้นะอ่าผมผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันแหละ
ถ้าไม่รู้หนังเรื่อง Lusitania ก็ลองดูเรื่องอื่นก็ได้นะครับ ที่มันเป็นแนวสงครามโลกอะฮะมันจะมีเรือ
อืมใช่
พวกเรือดำน้ำไม่ก็พวกตอร์ปิโดอยู่ มันจะไม่ได้เร็วขนาดนี้
พอมี พอมีพอมีตัวอย่างไหมวันนี้นะผมมีแนะนำไหมหนังสงครามโลกอ่ะ
ก็เรื่อง Pearl Harbor ก็ได้
อืมใช่ใช่ก็ดีนะผมต้องไปดูบ้างแหละว่าทำไมเรือมันหยุดเร็วจังเนี่ยในแนวจริงในชีวิตจริงมันไม่หยุดเร็วขนาดนี้นะครับมันใช้เวลาพอสมควรนะก่อนเรือจะหยุดอ่ะอันนี้ในเกมมันก็อาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับ โอ้
นี่เกมนี้คุณซื้อมากี่บาทเนี่ย
ซื้อมาประมาณหกสิบบาทครับใน Steam
ขายของแล้วขายของ
เขาไม่ได้จ่ายนะผมจ่ายเอง ตอนนี้กัปตันแกน่าจะให้เริ่มอะไรนะเรียกว่าอะไรเตรียมเรือชูชีพแล้วให้ผู้โดยสารลงเรือนะครับนี่นะครับ แต่ในชีวิตจริงคือเรือมันปล่อยมันปล่อยได้ยากมากเพราะมันเรือมันตอนนี้เรือมันเคลื่อนที่มันปล่อยเรือชูชีพได้ยากเพราะว่ามันนั่นแหละพอมันเคลื่อนที่ไหมมันก็ ปล่อยไม่สำเร็จนะครับเรือมันก็คว่ำมั่งอะไรมั่งเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียน่าแบบน่าเศร้ามาก คือคนตายคนเสียชีวิตประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับโหว่าเยอะมากเลยนะ
น้ำแถวนั้นมันเย็นเหรอฮะ
น้ำแอตแลนติกเหนือมันก็เย็นอยู่แล้วประมาณสักสองสามองศามั้งตอนเนี้ยเป็นน้ำที่เย็นอ่ะ อันนี้ควันมันออกมาออกมันออกมาสามปล่องควันเหมือนจะผิดนะเพราะจริงเรือมันใช้สี่ปล่องควันนะเนี่ย เหมือนเกมมันจะผิดผิดนิดหน่อยนะ ไม่เหมือนพวกโอลิมปิกคาร์ที่ว่าใช้ปล่องควันตัวที่สี่ในการระบายอากาศนะมันนี้อันนี้มันใช้ปล่องควันในการระบายควันนะ รู้สึกว่าเรือจะจมเร็วมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่
ตอนที่ผมไปศึกษามาผมรู้ว่าพอมันโดนยิงเสร็จใช่ไหมมันมีการระเบิดครั้งที่สองเกิดขึ้นครับซึ่ง ซึ่งทุกวันนี้เขายังตอบกันไม่ได้เลยว่าการระเบิดครั้งที่สองนี่มันแรงแค่ไหนนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะแรงนะไม่งั้นเรือคงไม่จมภายในสิบแปดนาทีครับ ผมว่าการระเบิดครั้งที่สองมันน่าจะเป็นการระเบิดของไม่หม้อน้ำก็พวกบังเกอร์ถ่านหินของเรือครับ ทุกคนลองไปเปิดหาได้นะ Lusitania deck plan นะแล้วก็ลองดูว่า มันเป็นตรงไหนนะครับ เท่าที่ผมรู้ก็คือตดที่มันโดนก็คือทางใต้สะพานเดินเรือตรงนี้แหละครับเนี่ย ซึ่งตรงนั้นผมไปดูมาแล้วมันเป็น น่าจะเป็นบังเกอร์ถ่านหินนะแต่ผมไม่รู้ว่าอะไรระเบิดนะครับแต่น่าจะแรงแหละใช่ไหมมันจมเร็วขนาดเนี้ย
ใช่แต่ถ้าเดาๆมันก็คงมีไม่กี่อย่างหรอกที่สามารถระเบิดได้
ตรงนั้นน่าจะมี
คือเรือลำนี้มันขนอาวุธมาด้วย
ใช่ใช่ใช่ผมก็สงสัยว่าเป็นอาวุธหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าใช่แล้วอาวุธหรอกไม่เป็นหม้อน้ำก็พวกถ่านหินนี่แหละครับ แต่มันแรงจังนะ อะไรระเบิดก็ไม่รู้แต่แรงครับ
ห้องเก็บเอ่อห้องเก็บแบบพวกของมันไม่ใช่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืมอาจจะมันมันมันอยู่ข้างหน้ามันมันมันเหลือไปข้างหน้านิดนึงอ่ะมันไม่ถึงกับโดนตรงนั้นนะ มันเลยสะพานเดินเรือไปหน่อยครับห้องเก็บอาวุธนะ มันก็เป็นเรือกึ่งกึ่งพลเรือนกึ่งกึ่งเรือทหารนะเพราะว่าตอนนี้เขาสร้างเรือเนี่ยเขาก็จะทหารเป็นคนช่วยสร้างเรือนี้นะทหารเป็นคนช่วยสร้างนะครับ พอเกิดสงครามก็ต้องเอาเรือมาใช้ประมาณนี้นะครับ เราไปดูเรือชูชีพกันสักหน่อยดิเขาไปถึงไหนละ โอเค
มันไม่คงไม่มีเรือชูชีพโดนปั่นอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะมีนะครับเท่าที่ผมรู้ไม่น่าไม่น่ามีครับมันจะมีแต่ที่ว่าเรือชูชีพมันคว่ำมากกว่ามันปล่อยไม่ได้ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่แย่มาก
เรือมันจะคว่ำเลยใช่ไหม
ใช่
หมุนไม่คว่ำ
ตอนลักษณะการจมมือตะแคงขวา พลิกคว่ำไปทางขวา แต่เกม
โอ้เร็วดินะ
ตัวตัวเรือเนี่ย detail มันดีอยู่นะเนี่ยคือสวยเลยอะ โอ้โหเอียงขนาดนี้เลยเนี่ย
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ วิ่งเร็วบอกว่าเกมนี้นะครับจะโดดลงน้ำถ้าไม่ใช่โหมดฟรีแคม
อ๋อใช่ใช่ถ้าไม่ใช่โหมด free cam มันจะลงน้ำคือเริ่มใหม่นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อเผื่อทุกคนอยากอยากจะโหลดมาเล่นนะครับ จะโดดลงน้ำเวลาคนไม่ใช่โหมด free cam นะไม่งั้นคุณจะเริ่มเริ่มเริ่มใหม่แล้วอาจจะหัวร้อนกันได้นะ
ไม่ใช่เหมือนเกม
บิทนิกอืมใช่อันนั้นลงได้
บีแฮนิกนะนั่นน่ะ ลงได้ไปวิ่งบนน้ำเลยด้วย
เออก็ดี ก็เป็นว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
นี่ใบพัดโผล่พ้นน้ำอะ
มันเอียงมากเลยนะเนี่ยเอาจริงมันเดินใครจะเดินได้ไม่ได้เดินไม่ดีตกตกทะเลเลยเนี่ยเดินไม่ดีเนี่ย
เอียงตกไปเลย
ตกน้ำน้ำมันเย็นมากเลยนะน้ำมันเย็นมาก ตอนนี้กัปตันแกตอนนี้ตอนเออผมลืมบอกไปว่าตอนนี้ไฟฟ้าบนเรือมันดับเรียบร้อยแล้วนะมันดับตั้งแต่สี่นาทีแรกที่เรือมัน น้ำที่เรือมันโดนยิงครับสี่นาทีแรกคือไฟดับเลย โคตรไวเลยอ่ะ คือถ้าเขาแบบว่าไม่รีบติดต่อวิทยุนะบอกเลยว่าไม่ได้ติดต่อนะครับเพราะไฟมันดับเลยนะครับ เรือมันผมรู้สึกว่ามันเรือมันจมเร็วแล้วก็รู้สึกมันจะพังเร็วด้วยนะ ระบบไฟฟ้ามันไปเร็วมากเลยสี่นาทีเอง ตอนนี้เรือชูชีพก็ได้ปล่อยลงไปหลายลำแล้วนะ เอาจริงในชีวิตจริงมันไม่ได้ปล่อยได้ง่ายขนาดนี้นะครับเพราะว่าตอนที่ต้าในชีวิตจริงตอนนี้มันปล่อยได้แค่ไม่กี่ลำเองแต่ข้างหลังคือมันเยอะเยอะไปเปล่าในชีวิตจริงปล่อยไม่ได้มากขนาดนี้นะเพราะว่ามันปล่อยยากครับเรือชูชีพมันต้อง lucky จริงๆถึงจะปล่อยได้นะ ต้อง lucky จริงๆ
ถ้าคุณลงมาดูในหนังมันจะมีเรือที่คว่ำขณะที่กำลังจะปล่อยด้วย
ใช่มันมันคว่ำแบบมันคว่ำไปเลยแบบมันกลับแบบเขาเรียกว่าอะไรกลับกลับหัวกลับหางครับกลับหัวเลยอะ คว่ำไปเลยแล้วคนก็ร่วงน้ำคนก็หล่นไปน้ำ
ใช่แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าอีกฝั่งจะปล่อยได้ไหมไม่ได้
โดดลงไปก็น้ำเย็นก็ตัวนี้ก็คือใครได้ขึ้นแล้วปล่อยก็ถือว่าโคตรโชคดีเลยนะครับแต้มบุญคุณเยอะนะฮะ ใครจะมาคิดว่าจะจะนั่งเรือกลับอังกฤษแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ใช่ไหมไม่ไม่เหมือน
รู้สึกว่าจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่มีคนตายเยอะ มากกว่านี้
อ๋ออันนั้นอันนั้นต้องเป็นสงครามโลกครั้งที่สองเป็นเรือวิลเฮมกูสลอฟอันนั้นคนตายประมาณเก้าพันกว่านะอันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า ร้ายแรงมากเลยนะ
ใช่แต่จะกลับกันนะที่ตอนนี้อังกฤษเป็นคนโดน
อันนั้น
ครั้งหน้า
ใช่
เยอรมันเป็นคนโดนเองนะฮะ
เยอรอันนั้นเป็นเรือสัญชาติเยอรมันแต่ถูกเรือดำน้ำโซเวียตเป็นคนยิงนะครับตอนแรกเยอรมันกับโซเวียตมันก็จับมือกันไม่ใช่เหรอแต่เหมือนเยอรมันจะไปหักหลังเขานะใช่ไหม
ใช่เขาไปลุกรานโปแลนด์
อืมใช่ใช่เขาหักหลังกัน <laughs> เพื่ออะไรกันเนี่ย เป็นเพื่อนกันดีๆไปหักหลังกันทำไม
แต่ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยนะครับถ้าผมพูดผิดก็เมนได้
อืมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่ค่อยศึกษาสงครามโลกมา บอกให้เรียนไม่เรียนนะไม่ใช่เรียนเรียนครับเรียนเรียน
เรียนครับเรียนแต่ไม่เข้าใจครับอยู่ในห้องก็นั่งอยู่ท้ายห้องเออเล่นโทรศัพท์เรียน
<laughs> นะ ไม่ใช่มั้ง
เออผมเป็นอย่างนั้นไง
เป็นคนเป็นคนเป็นคนแบบนั้นน่ะเราอะ
<laughs> เฮ้ย ต้องมีมั่งอะ
ตอนนี้ก็เอียงเอียงนะครับ ตอนนี้น้ำมันจะน่าจะเข้าเรือไปน่าจะมาน่าจะมหาศาลนะนะถ้าเอียงขนาดนี้ นี่นะครับ ไอ้ท่อแดงๆนี่มันคือท่ออะไรครับคุณโนโดไอเนี่ยที่มันมีฝาแดงๆเนี่ยข้างในแดงๆเนี่ยมันคืออะไรครับ
อ๋อมันคือท่อระบายอากาศ
อ๋อก็ผมว่ามันก็เท่ดีนะ ก็เท่ดี
ใช่ถ้าไปดูของมอริเตเนียมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วมันจะเยอะกว่านี้
มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบเนี้ยนี่จะเป็นจะเป็นแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมอันอันแรกเนี่ย ที่จะเป็นแบบเขา
ใช่
เขาเรียกทรงอะไรนะ
ไม่รู้สิแต่ผมว่ามันมันเหมือนลำโพง
มันเหมือนเครื่องดนตรีสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นแบบเนี้ยผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอะ
ถ้าจะเหมือนก็เหมือนปากซูซาโฟนใช่เหมือนมาก
ใช่ใช่ นี่แหละมอริเตเนียจะเป็นอย่างนี้แต่ลูซิเทเนียจะใช้ฝาครอบแบบนี้นะครับซึ่งมันไม่ค่อยดีนะครับเขาเลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะแบบแบบข้างหน้าเนี่ยมอริเตเนียเลยมีแบบท่อระบายอากาศแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับทั้งลำเลย มันจะดูเกะกะนะความคิดในความคิดผมอะมันดูรกๆอะ ถ้าเป็นลูซิเทเนียมัน
แต่เราก็จะดึงเข้าการขาย อี พี แปดอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ใช่มองลูซิเทเนียมันจะเป็นแบบนี้มันจะดูไม่ค่อยเกะกะนะครับเวลาแบบมองเลยจากไกลๆนะมันจะดูแบบดาดฟ้ามันดู clean หรือว่าดูสะอาดมากเลยนะ ถ้าเป็นมอริเตเนียมันจะดูรกๆหน่อยนะ
ก็นิดนึง ไม่นิดอะ
เออก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายกันดีกว่า โอ้โห มีเอียงขนาดนี้เลยเดี๋ยวนี้
ใกล้จะคว่ำแล้วสินะ
ถ้าจริงตอนนี้หัวเรือน่าจะเริ่มจมแล้วแหละ เกมมันผมว่ามัน simulator มันยังแปลกๆอยู่นะใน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 ไทม์ไลน์แปลกๆตอนนี้สิบหกนาทีกว่าแต่เรือยังไม่ได้หัวเรือยังไม่จมซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เรือมันจมไปในสิบแปดนาทีใช่ไหมมันก็ต้องตอนนี้หัวเรือต้องเริ่มจมแล้วแหละแต่ว่าเหมือนเกมมันจะช้าๆนะครับแล้วก็ไปบีบตอนท้ายให้มันแบบมันแบบเร่งเร็วๆครับ ทุกคนรอดูนะ แต่ก็ผมว่าพอใช้ได้ครับด้วยไอ้ simulator นี้ก็พอใช้ได้ครับพอดูได้นะ นี่ครับมันเริ่มจมเร็วคุณเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มจมเร็วเห็นไหมมันเริ่มจมเร็วแล้วนั่นน่ะเห็นไหม เริ่มนะครับ
ใช่จริงด้วยที่เขาบีบตอนท้าย
ใช่ใช่เขาบีบตอนท้ายตอนจริงเรือตอนนี้หัวเรือต้องเริ่มมันต้องจมไปตั้งนานแล้วหัวเรือตัวนี้ตอนนี้เขาเริ่มบีบเห็นไหม เขาไปดูใกล้ๆกัน นี่ครับเห็นไหมมันเร็วแปลกๆเห็นไหมล่ะ ตอนแรกมันไม่เร็วขนาดนี้นะครับ
เหมือนได้เปิดหน้าต่าง ชั้นชั้นข้างในไว้เปิดให้หมดเลยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเร็วมากเลยเนี่ย
ใช่ใช่มันเร็วมากแต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงก็ประมาณนี้ถ้าหัวเรือมันจมน้ำก็จะท่วมเร็วนะเพราะว่าน้ำมันเข้าได้เยอะนะครับ ก็มันก็ต้องเร็วประมาณนี้แต่ว่าอันนี้มันเร็วไปนะครับ โอ้นี่ครับอย่างไวเลยนะครับ
อืมยิ่งกว่าสายดูด นี่มันทะเลดูดชัด
ทะเลเคลติกนะชื่อเหมือนชื่อเรือลำหนึ่งเลย ใช่ไหมครับคุณโอโด
ๆใช่แล้วแล้วแล้วก็มีประวัติแห่ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
มีช็อตมีช็อตให้ดูด้วยเราไปดูกันได้นะครับ
ก็ลองมาเล่นเล่นดูนะ ดูได้ทุกคลิปแหละ
นี่ครับ เห็นมุมมองใต้น้ำด้วยเป็นไงคลื่นถ้าคลื่นแบบว่าคลื่นสูงๆคุณก็จะเห็นมุมมองใต้น้ำด้วย เดี๋ยวเราลงมาดูใต้น้ำกันไหมไปไปดีกว่านี่นี่ครับผมใต้น้ำ ตอนที่ปล่องควันมันต้องล้มมานะปล่องควันมันไม่ไม่น่าจะโดนแรงอัดขนาดนี้น่าจะไม่ไม่ไม่น่าจะไหวนะครับ <laughs> มันต้องล้มมาแหละเพราะว่าสลิงมันน่าจะขาดหมดแล้ว สลิงนี่คือตัวยึดปล่องควันเลยนะสลิงอ่ะเส้นสลิงที่คุณเห็นนะ ถ้าสลิงขาดปล่องควันก็ล้มเลยนะครับมันไม่ได้ตั้งได้ด้วยตัวเอง
น่าตามจริงแล้วปล่องควันมันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะฮะถ้าคุณ
ใช่มันใช้มัน อืม
ลองไปดูการรื้อเรือ ว่าตอนปล่องควันมันล้มมันจะพับไปเลยเหมือนกระดาษอะ
อ๋อของบริเวณแกเรียใช่ไหมเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก็ได้ ไปใกล้ๆกัน
นี่นะอีกนิดเดียวเอง
นี่ครับ เดี๋ยวดูชื่อเรือ มาดูป้ายชื่อเรือกัน
เมื่อก่อนลูซิเนียเราจะจดจำนาย
ไม่นะ
ไปแล้ว
เรียบร้อยครับ ลูซิเนียจมภายในเวลา สิบแปด นาทีนะครับ วันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เวลาบ่ายสอง กว่าๆนะครับ เฮ้ย ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะครับเนี่ย
ครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็ถ้าใครสนใจประวัติเพิ่มเติมก็ อี พี แปด ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากจริงๆที่เข้ามารับชม
โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ โอเค บ๊ายบาย